ก่อนที่เราจะ Off CRRT นะคะ เราจะไปกดปุ่ม Balance Key นะคะ เพื่อ Stop เพื่อคืนเลือดค่ะ เราจะเห็นไฟสีเขียวกระพริบนะคะ แสดงว่า บัตรปั๊มหยุดทำงานนะ หลังจากนั้นเราจะ clamp สายสีแดงนะคะ clamp ทั้งจากตัวคนไข้แล้วก็ clamp สายสีแดงที่เข้ามาหาเครื่องนะคะ แล้วเราก็จะปลดจอยข้อต่อสีแดงนะคะ มาต่อกับ saline ที่เราเตรียมไว้ cir นะคะ ค่ะ พอต่อเข้าไปแล้วเราก็จะคลาย clamp ค่ะ คลาย clamp เสร็จเราก็จะกด blood pump นะคะ ถ้าไฟยังกระพริบอยู่ไม่ขึ้นกด blood pump อีกรอบนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะรอให้ระบบคืนเลือดนะคะ น้ำจาก saline นะคะ ก็จะไหลเข้าไปนะคะ เปรียบเสมือนในตัวคนไข้นะคะ มันก็จะไหลเข้าไปตรงมาตัวกรองนะคะ ตัวกรองแล้วก็จะคืนเลือดไปที่ตัวผู้ป่วย เพราะว่าสายสีน้ำเงินยังอยู่ในตัวผู้ป่วย เราต้องรอจนสายคืนเลือดนะคะ จนน้ำใสนะคะ เราอาจจะปรับเพิ่ม flow ได้ให้น้ำใสเร็วๆนะคะ พอน้ำใสแล้วเราถึงจะ กด balance key อีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้นะคะเราก็รอก็จะใช้ระยะเวลา พอสมควรค่ะ ว่าน้ำจะเริ่ม ใสขึ้นไหมเนี่ยค่ะ น้ำเริ่มใสแล้วนะคะ เราก็จะมากดตรง balance key อีกรอบหนึ่งให้ไฟกระพริบนะคะ ก็จะมีเสียง alarm สีแดงไม่ต้องสนใจนะคะ เราก็กด ถ้ามันแบบหนวกหูเราก็กดค่ะ กด alarm ตรงนี้นะคะ พอน้ำใสเราก็จะกด balance key อีกรอบนะคะ ให้ไฟกระพริบ เสร็จแล้วเราก็จะ clamp สายคืนเลือด จากตัวคนไข้นะคะ ที่เป็น double lumen แล้วก็จากสายที่ต่อจากเครื่องนะคะ clamp เสร็จแล้วก็จะปลดนะคะ ปลดตัวสายสีน้ำเงินนะคะ มาต่อกับ saline พอต่อเสร็จนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือจุดตรงนี้นะคะ เราต้อง clamp นะคะ เพราะว่าป้องกันไม่ให้น้ำนะคะ เข้าไปในตัวเครื่องค่ะ ต้อง clamp ให้ดีที่สุดเลยค่ะ หลังจากนั้นเราจะหมุนปุ่มไปที่ Option นะคะ กดเข้าไปแล้วก็ไปที่ End Treatment นะคะ มันก็จะถามว่า End Treatment ใช่ไหม แล้วก็จะตอบว่า Yes จ้ะ พอตอบว่า yes ตอบ yes เสร็จนะคะ แล้วก็จะเปิด ตรงนี้ออกนะคะ เพื่อที่เราจะเอาสายต่างๆออกนะคะ เราจะเริ่มเอาสายต่างๆออก คือเอาเริ่มออกจากข้างบนก่อนนะคะ เพราะตอนแรกที่เราเอาเข้าเราจะเริ่มเข้าข้างล่างใช่ไหมคะ แต่ว่าเวลาเอาออกเราจะหมุนออกจากด้านบนนะคะ นี่นะคะ เราก็จะเป็นหมุนออกจากด้านบนค่ะ เอาออกทุกจุดเลยค่ะ ทั้ง 4 จุดนะคะ หมุนจากด้านบนค่ะ พอหมุนจากด้านบนเสร็จนะคะ เราก็จะค่อยๆหมุนออกทีละจุดนะคะ ค่ะหมุนออกจนเสร็จนะคะ ค่ะ พอหมุนออกเสร็จเราก็จะปลด pressure 4 จุดนะคะ pressure ที่เป็นสีทองทองอะค่ะเราก็จะปลดออกทั้ง 4 จุดเลยค่ะ พอปลดออกทั้ง 4 จุดเสร็จนะคะ pressure เราก็จะปิดฝาเข้าไปเหมือนเดิมค่ะ จ้า ดูนะคะ ปิดฝาเข้าไปเหมือน พอปิดฝาเสร็จนะคะ เราก็จะมาเอาน้ำออกนะคะ จากตัวที่ห้อยนะคะ ไม่ให้มีอะไรห้อยนะคะ แต่เราต้องปิด clamp ตรงสายน้ำด้วยนะคะ ระวังน้ำหลังจากนั้นเราก็จะ clamp แล้วก็เอาตัวบนปลดลงไปใส่ในถุงเลยนะคะ ป้องกันมัน กระเด็นออกมาใส่เรานะคะ เสร็จแล้วเราก็จะไปที่ next นะคะ กดไปที่ next next แล้วก็ off ออกไปนะคะ พอ off ออกไปเครื่องมันก็จะดับนะคะ หลังจากเครื่องดับนะคะ เราก็จะเก็บอุปกรณ์ออกทั้งหมดทิ้งหมดเลยค่ะ